มาทำ Griptok ต้อนรับตรุษจีนกัน เริ่มจากบีบสีเหลืองลงไปที่ขอบ ต่อด้วยการถมสีแดงไว้ข้างใน แล้วก็เอาตุ๊กตาธีมตรุษจีนที่เราเตรียมไว้มาติดได้เลย ตกแต่งสวนรอบๆสักหน่อย แทนแทนเสร็จแล้วทำง่ายนิดเดียว แถมทำออกมาแล้วยังน่ารักน่าใช้อีกต่างหาก ยังไงตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ทุกคนได้อั่งเปากันเยอะๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากสร้างรายได้ด้วยวิปครีมปลอม สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจปั้นของจิ๋วที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกดูคลิปอื่นๆของเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย